บ่ต้องไปเฝ้าไปฟังนำเพิ่นเพิ่นเก่งนี่เพิ่นผิดแล้วก็จะไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆล่ะจ้ะเพื่อนๆคลิปนี้ยายก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะ หาหาเพื่อนแน่ อันลงคลิปเจ้าของแน่เนาะเพื่อนๆทุกมื้อนี้ เวลาเหงาก็บ่มี คลิปแล้วก็จะไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆล่ะจ้ะเพื่อนๆคลิปนี้ยายก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะ อิหยังดอกจ้ะเพื่อนๆพอเขามาเล่นคลิปเลี้ยว ยายก็ถ่ายคลิปเองยายก็ตัดต่อเองเนาะจ้ะ เฮ็ดอีหยังยายเฮ็ดคนที่ เอ ไอ มาดันมือใดกะ มีอันคลิปบ้านๆของเฮานี่อาจสิแตกแสนแตกล้านนำเพิ่นเนาะเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนกำลังแล้วก็จะไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆล่ะจ้ะเพื่อนๆคลิปนี้ยายก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเนาะจ้ะ ตอนมาเล่นคลิปเลี้ยวนี่เลยจ้ะเพื่อนๆอีหยังมันสิเกินความพยายามเนาะเพื่อนๆยายก็ฝากบอกเพื่อนๆทุกคนเนาะลางคนเนาะเพิ่นยายเล่นคลิปเลี้ยวนี่แหละจ้ะเพื่อนๆแต่ก่อนนี้โทรศัพท์ยายก็มีแต่ ผู้ใดโทรมายายก็รับรับเสร็จยายก็วางไว้ ยายก็บ่ได้สนใจตอนมาเล่นคลิปเลี้ยวนี่แหละจ้ะเพื่อนๆอีหยังมันสิเกินความพยายามเนาะเพื่อนๆยายก็ฝากบอกเพื่อนๆทุกคนเนาะลางคนเนาะเพิ่น ลงคลิปไปก็ลงหลากหลายเนาะเพื่อนๆบ่ฮู้ว่ามือใด เอ ไอ สิมาดันช่องน้อยๆคือเฮาเนาะแต่ตอนมาเล่นคลิปเลี้ยวนี่แหละจ้ะเพื่อนๆอีหยังมันสิเกินความพยายามเนาะเพื่อนๆยายก็ฝากบอกเพื่อนๆทุกคนเนาะลางคนเนาะเพิ่นเรียนไปก็ได้นำเพิ่นรอบนึงแล้วเนาะเพื่อนๆถึงคลิปเฮาสิบ่แตกแสนแตกล้านเฮาก็สะสมไปครบฮอดเวลาเพิ่นก็โอนเข้าบัญชีให้เนาะเพื่อนๆในเงินใส่เงินในอากาศนำเพิ่นอยู่แต่ว่าบ่หลาย <laughs> ได้ใส่นำเพิ่นน้อยนึงเนาะเพื่อนๆแต่ว่าก็ภูมิใจคลิปแล้วก็จะไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆล่ะจ้ะเพื่อนๆคลิปนี้ยายก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังดอกจ้ะยายก็ออกมานั่งเล่นกับเพื่อนๆมื้อนี้ว่างเนาะเฮ็ดงานบ้านเสร็จแล้วว่าง ตัดคลิป เขามาเพิ่นเก่งเพิ่นก็อาจสิเดินไปก่อนเฮาเฮาบ่เก่งเฮาก็ค่อยๆเดินไปก็ได้เพื่อนๆก็บ่ต้องไปฟ้าวไปฟังนำเพิ่นกับ เอ ไอ มาดันมือใดกะ มีอันคลิปบ้านๆของเฮานี่อาจสิแตกแสนแตกล้านนำเพิ่นเนาะเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนกำลังเรียนไปก็ได้นำเพิ่นรอบนึงแล้วเนาะเพื่อนๆถึงคลิปเฮาสิบ่แตกแสนแตกล้านเฮาก็สะสมไปครบฮอดเวลาเพิ่นก็โอนเข้าเพิ่นส่งงาน อันส่งข้อความภาพนิ่ง stream คลิปเลี้ยวเนาะเฮาก็ ส่งไป story เฮาก็ส่งไป เอามาปรับใส่เอาเฮาก็เข้าไปศึกษาช่องใดที่เพิ่นแนะนำเพิ่น ออกมาบอกมาสอนเฮาก็ไป ไปเบิ่งแล้วเฮาก็เอามาทอกำลังถอยเนาะจ้ะ ยายนี่กะช่องน้อยๆแต่ว่ายายก็บ่ท้อบ่ถอยเด้เพื่อนๆตื่นมานี่กะส่งงานเพิ่นคือเก่า อิหยังดอกจ้ะเพื่อนๆพอเขามาเล่นคลิปเลี้ยว ยายก็ถ่ายคลิปเองยายก็ตัดต่อเองเนาะจ้ะ เฮ็ดอีหยังยายเฮ็ดผู้เดียวท้อกำลังถอยเนาะจ้ะ ยายนี่กะช่องน้อยๆแต่ว่ายายก็บ่ท้อบ่ถอยเด้เพื่อนๆตื่นมานี่กะส่งงานเพิ่นคือเก่า ยายเล่นคลิปเลี้ยวนี่แหละจ้ะเพื่อนๆแต่ก่อนนี้โทรศัพท์ยายก็มีแต่ ผู้ใดโทรมายายก็รับรับเสร็จยายก็วางไว้ ยายก็บ่ได้สนใจศึกษาเนาะมองไปศึกษาไปเรียนรู้ให้เฮาไปศึกษาไปเรียนรู้เฮาก็เอามาปรับใส่ในคลิปเฮาเนาะเอามาปรับใส่ในคลิปเฮา เพื่อ เรียนบ่เป็นอีหยังยายก็เฮ็ดบ่เป็นเพื่อนๆยายก็มาศึกษาเอาตอนที่ส่งงาน อันส่งข้อความภาพนิ่ง stream คลิปเลี้ยวเนาะเฮาก็ ส่งไป story เฮาก็ส่งไปศึกษาเนาะมองไปศึกษาไปเรียนรู้ให้เฮาไปศึกษาไปเรียนรู้เฮาก็เอามาปรับใส่ในคลิปเฮาเนาะเอามาปรับใส่ในคลิปเฮา เพื่อ แบบนี้เลยจ้ะเพิ่นก็ส่งเครื่องมือมาให้ยายยายก็ได้เครื่องมือครบแล้วเนาะ สร้างรายได้จากเนื้อหาเนาะยายก็ได้เครื่องมือมาแล้วก็สะสมตอนมาเล่นคลิปเลี้ยวนี่เลยจ้ะเพื่อนๆอีหยังมันสิเกินความพยายามเนาะเพื่อนๆยายก็ฝากบอกเพื่อนๆทุกคนเนาะลางคนเนี่ยเพิ่นส่งให้ครบ อัน ยายเฮ็ดแบบส่งงาน อันส่งข้อความภาพนิ่ง stream คลิปเลี้ยวเนาะเฮาก็ ส่งไป story เฮาก็ส่งไป ส่งให้ครบ อัน ยายเฮ็ดเหรียญไปก็ได้นำเพิ่นรอบนึงแล้วเนาะเพื่อนๆถึงคลิปเฮาสิบ่แตกแสนแตกล้านเฮาก็สะสมไปครบฮอดเวลาเพิ่นก็โอนเข้าเพิ่น คลิปนี้ก็บ่มีหยังดอกจ้ะยายก็ออกมานั่งเล่นกับเพื่อนๆมื้อนี้ว่างเนาะเฮ็ดงานบ้านเสร็จแล้วว่าง ตัดคลิป เข้ามาเพิ่นเก่งเพิ่นก็อาจสิเดินไปก่อนเฮาเฮาบ่เก่งเฮาก็ค่อยๆเดินไปก็ได้เพื่อนๆก็บ่ต้องไปฟ้าวไปฟังนำเพิ่นก็ก็เอารูปเขาไปแปะใส่อีหยังนี่ยายก็เฮ็ดของยายเอง เฮ็ดบ่มีไผเข้ามาซอยเท่าไปเพื่อนๆเฮ็ดผู้เดียว เห็นทอกำลังถอยเนาะจ้ะ ยายนี่กะช่องน้อยๆแต่ว่ายายก็บ่ท้อบ่ถอยเด้เพื่อนๆตื่นมานี่กะส่งงานเพิ่นคือเก่า แล้วก็เอารูปเขาไปแปะใส่อีหยังนี่ยายก็เฮ็ดของยายเอง เฮ็ดบ่มีไผเข้ามาซอยเท่าไปเพื่อนๆเฮ็ดผู้เดียว เฮ็ดแล้วก็จะไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆละจ้ะเพื่อนๆคลิปนี้ยายก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเนาะจ้ะ งานบ้านเสร็จแล้วก็มาจับโทรศัพท์ตอบคอมเมนต์หมู่แน่เข้าไป หาหาเพื่อนแน่ อันลงคลิปเจ้าของแน่เนาะเพื่อนๆทุกมื้อนี้ เวลาเหงาก็บ่มี <laughs> ก็เอารูปเขาไปแปะใส่อีหยังนี่ยายก็เฮ็ดของยายเอง เฮ็ดบ่มีไผเข้ามาซอยเท่าไปเพื่อนๆเฮ็ดผู้เดียว เฮ็ดแบบนี้เลยจ้ะเพิ่นก็ส่งเครื่องมือมาให้ยายยายก็ได้เครื่องมือครบแล้วเนาะ สร้างรายได้จากเนื้อหาเนาะยายก็ได้เครื่องมือมาแล้วก็สะสมได้ <laughs> บ่บ่ต้องไปเฝ้าไปฟังนำเพิ่นเพิ่นเก่งนี่เพิ่น เอ ไอ มาดันมือใดกะ มีอันคลิปบ้านๆของเฮานี่อาจสิแตกแสนแตกล้านนำเพิ่นเนาะเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนกำลังหยังดอกจ้ะเพื่อนๆพอเขามาเล่นคลิปเลี้ยว ยายก็ถ่ายคลิปเองยายก็ตัดต่อเองเนาะจ้ะ เฮ็ดอีหยังยายเฮ็ดคนเรียนไปก็ได้นำเพิ่นรอบนึงแล้วเนาะเพื่อนๆถึงคลิปเฮาสิบ่แตกแสนแตกล้านเฮาก็สะสมไปครบฮอดเวลาเพิ่นก็โอนเข้าเพิ่นได้ <laughs> บ่บ่ต้องไปเฝ้าไปฟังนำเพิ่นเพิ่นเก่งนี่เพิ่นทั้งท้อกำลังถอยเนาะจ้ะ ยายนี่ก็ช่องน้อยๆแต่ว่ายายก็บ่ท้อบ่ถอยได้เพื่อนๆตื่นมานี่ก็ส่งงานเพิ่นคือเก่า เรียนไปก็ได้นำเพิ่นรอบนึงแล้วเนาะเพื่อนๆถึงคลิปเฮาสิบ่แตกแสนแตกล้านเฮาก็สะสมไปครบฮอดเวลาเพิ่นก็โอนเข้าเพิ่นเฮ็ดอยู่ผู้เดียวก็ศึกษาเอา เพิ่นก็มีหม้องไปศึกส่งให้ครบ อัน ยายเฮ็ด เอ ไอ มาดันมือใดกะ มีอันคลิปบ้านๆของเฮานี่อาจสิแตกแสนแตกล้านนำเพิ่นเนาะเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนกำลังส่งงาน อันส่งข้อความภาพนิ่ง สตรีมคลิปเลี้ยวเนาะเฮาก็ ส่งไปสตอรี่เฮาก็ส่งไป จั่งซี้ล่ะแต่กี้แต่ก่อนน่ะนะ เฮ็ดงานบ้านแล้วก็มานั่งอยู่เบิ่งหยังก็บ่เป็นเฮ็ดหยังก็บ่เป็น ทุกมื้อนี้ เฮ็ดมาปรับใส่ในช่องของเฮาเพื่อว่าช่องของเฮาจะเติบโตไปในวันข้างหน้าเนาะเพื่อนๆยายก็คิดแบบนี้แหละแต่ว่ายายก็บ่เลิกเล่นดอกยายก็เล่นเล่นบ่เป็นอิหยังยายก็เฮ็ดบ่เป็นเพื่อนๆยายก็มาศึกษาเอาตอนนี้ เอามาปรับใส่เอาเฮาก็เข้าไปศึกษาช่องใดที่เพิ่นแนะนำเพิ่น ออกมาบอกมาสอนเฮาก็ไป ไปเบิ่งแล้วเฮาก็เอามาก็เอารูปเขาไปแปะใส่อีหยังนี่ยายก็เฮ็ดของยายเอง เฮ็ดบ่มีไผเข้ามาซอยเท่าไปเพื่อนๆเฮ็ดผู้เดียว เฮ็ด เอามาปรับใช้เอา เฮาก็เข้าไปศึกษาช่องใดที่เพิ่นแนะนำเพิ่น ออกมาบอกมาสอนเฮาก็ไป ไปเบิ่งแล้วเฮาก็เอามัน เข้ามาเพิ่นเก่งเพิ่นก็อาจสิเดินไปก่อนเฮาเฮาบ่เก่งเฮาก็ค่อยๆเดินไปก็ได้เพื่อนๆ ก็บ่ต้องไปฟ้าวไปฟังนำเพิ่นก็เดินบ่เป็นอิหยังยายก็เฮ็ดบ่เป็นเพื่อนๆยายก็มาศึกษาเอาตอนศึกษาเนาะมองไปศึกษาไปเรียนรู้ให้เฮาไปศึกษาไปเรียนรู้เฮาก็เอามาปรับใส่ในคลิปเฮาเนาะเอามาปรับใส่ในคลิปเฮา เพื่อ ก็ภูมิใจเป็นความสามารถของเจ้าของ เพราะเพราะว่ายายนี่ก็ บ่ฮู้